สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลสอบของน้องๆออกแล้วนะครับ เป็นรอบใหญ่ประจำปีเลยนะครับ แล้วก็น้องที่อยู่ Year สิบสาม หรือเกรด สิบสอง กันเนี่ย ก็น่าจะทราบกันแล้วว่าได้เข้าไปเรียนต่อในคอร์สไหนมหาลัยไหนกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้คำว่าเราใช้คำว่าประสบความสำเร็จในระดับนี้ดีกว่า ในระดับที่เข้ามหาวิทยาลัย เราก็เลยจะเรียกให้น้องมาสัมภาษณ์แล้วก็มาแชร์นะครับว่าระหว่างทางเนี่ยน้องทำอะไรมาบ้างนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับรุ่นน้องที่อยากจะเข้าคอร์สหรือมหาลัยในชั้นนำนะครับ แบบเดียวกับน้อง ตอนนี้เราอยู่กับน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปริมนะคะ
ครับโอเควันนี้อยู่กับน้องพริมเนาะน้องพริมได้รับคัดเลือกเข้ามหาลัยไหนคอร์สไหนครับ
เออหนูเรียน Material Science ที่มหาลัย Oxford ค่ะ
อ๋อเข้า Oxford ได้โอเคยินดีด้วยนะอย่างแรกยินดีด้วยนะครับโอเค
ขอบคุณค่ะ
college ไหนเอ่ย
เซนแอนค่ะเซนแอน College
เซนแอนนะโอเคเดี๋ยวพี่อาจจะขออนุญาตถามเรื่องวิธีการเลือก college อีกนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อนนะเอาอย่างแรกเลย Material Science ใช่ไหมครับที่ที่ที่เลือกไปเนาะ
ใช่ค่ะ
รู้ตัวตอนไหนครับว่าว่าเนี่ยคือคอร์สที่ใช่
อ๋อจริงๆแล้วรู้ตัวช่วงปลาย year สิบสองเลยค่ะก่อนขึ้น year สิบสาม
ปลาย year สิบสองอ๋อครับครับครับก่อนหน้านั้นคือแบบมีโทนไหนมาเป็นพิเศษปะก่อนที่จะเป็น
ใช่ค่ะว่า
Material Science
อ๋อก็คือตอนนั้นหนูตัดสินใจระหว่างแบบ engineering chemical engineering หรือว่า material science ตอนแรกยังไม่แน่ใจเพราะว่าเราชอบทั้งคู่อะค่ะใช่
อืม อ๋ออะไรคือตัวแบบตัวตัด
อืมหนูรู้สึกว่า
หรือเราไปทำอะไรมาหรือเปล่าเราทำให้เรารู้สึกว่าแบบอันนี้แหละใช่
คือหนูว่าน่าจะจากต้องไปหาประสบการณ์นะคะหนูไปทำ work experience มาแล้วก็แบบถามเขาว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายแล้ว work environment ที่เราจะได้ไปอยู่ตอนจบมัน
อ๋อ
จะมีแบบไหนบ้างแล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบ theory ชอบสิ่งที่เราได้เรียนรู้ฝั่ง material science มากกว่าแล้ว
ครับ
เวลาเราได้ยินแล้วเราตื่นเต้นนะคะ
เราอ๋อโอเคประเด็น
ก็เลยแบบอ๋ออันนี้แหละที่เราอยากเรียน
ครับ โอเคก็คือคือประโยชน์จากการใช้เวลาในช่วงซัมเมอร์ที่ที่แบบได้ลงไปฝึกงานอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างอื่นด้วยก็ได้ค่ะสมมติว่าแบบอ่านหนังสือแล้วเจอด้านนี้แล้วเอ้ยเราไปดูซิว่าเรียนอะไรแล้วเราได้รู้เรื่องนี้
อ๋อหรือไม่ก็ดูแบบคอร์ส syllabus ของแบบแต่ละคอร์สอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคดีถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตย้อนไปนิดนึงเออถ้าหนูรู้ว่าโอเคว่าอยากไป Material Material Science เนี่ยตอน Year สิบสอง ปลายๆด้วยเนาะแล้วตอน igcse อะครับมีวิธีอะไรในการเลือกวิชาเพราะตอนนั้นอาจจะยังไม่แน่ใจยังไม่ชัดเจนมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีวิธียังไงในการเลือกวิชา igcse ตอนนั้นนะครับ
เออคือตอนแรกหนูชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็
อืม
เลือกไว้เป็นไบโอเคมีฟิสิกส์เพราะว่าหนูอยากหนูอยากเรียนทั้งสามอยู่แล้วอะค่ะ
โอเค ชอบด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบแต่ละโรงเรียนก็ไม่เหมือนกันของหนูก็จะมี option ให้เลือกที่เหลือด้วยก็
โอเค อืมอืม อืมอืมอืม
หนูรู้สึกว่าเออถ้าเรามีความรู้ business ไว้ก็ดีเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ไปทางวิทย์ก็ได้
อืมอืมอืม ครับ
ก็เลือก business ไว้แล้วก็เลือก history ไว้เพื่อแบบความรู้ความสนุกอย่างเงี้ยค่ะ
แบบสวย โอเค อ๋อความชอบ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าชอบมากสุดก็คือ science สามตัวซึ่งก็เลือกไว้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะตอนนั้นยังไม่รู้แน่ใจแต่ก็
โอเค
อยากได้ base ไว้ก่อนก็เลือกให้ถูกแต่ว่ากว้างไว้ก่อนนะคะ
อื ม ครับครับตอนนั้นนี่ แสดงว่าเกรด igcse ต้องโอเคมากเลยใช่ไหม
ก็คือต้อง <laughs> ก็ทำให้ดีที่สุดก็จะดีค่ะ
โอเคตอนนั้นเตรียมตัวยังไงครับช่วงที่แบบสอบ igcse
ต้องสอบ igcse ค่ะ
ใช่เทคนิคในการเตรียมตัวอ่ะ
ก็ อืมเน้นหนูว่าเน้น balance ด้วยแต่ก็เน้นฝึกฝนเยอะๆด้วยอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แบบ ถ้าเราทำ past paper ทั้งวันเราก็เหนื่อยด้วยใช่ไหมคะเราควรจะแบบหนูรู้สึกว่าถ้าเรานอนพอเราแบบเราเรา
ใช่
fresh พอเราก็
อืม
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็จะโอเค
อืม แสดงว่าเราอาจจะต้องแบบเผื่อเวลาเริ่มให้มัน early นิดนึง ใช่ป่ะ
เวลาตอนยังคือยังไงเหรอคะ
หมายถึงว่าแบบว่าเริ่มทำ past paper ไวหน่อยจะได้มีเวลาแบบจะได้ไม่ต้องมานั่งทำเยอะๆในใกล้ๆป่ะประมาณนั้นป่ะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์น่าจะต้องแล้วแต่สไตล์คนแบบไม่รู้จักตัวเองอะค่ะบางคนชอบทำเยอะๆก่อน
เอาแล้วแต่สไตล์เอาแล้วแต่สไตล์ อืมอืมอืม
หรือว่าบางคนชอบเน้นเผื่อไว้ก็ให้ทำตามที่ตัวเองคิดว่าเหมาะสม
อ๋อ คือหนูกำลังบอกว่าเราต้องรู้สไตล์เราเอง
ใช่ค่ะ
ว่าสไตล์ไหนมันแบบทำแล้วแบบผลงานออกจะมาดีแล้วเราก็ balance ด้วย happy กับมันด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
อ่าโอเคทีนี้ เป็นช่วงเรื่อง A level บ้าง ทีเนี้ยมันเหลือแค่เขาโรงเรียนเลือกสี่วิชาเนอะตอนแรก
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นคิดยังไงวิธีคิดวิธีเลือกแล้วก็วิชาที่เลือกอะครับ
ค่ะก็ตอนขึ้นแบบ A level ก็รู้เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองอยากจะทำ engineering แต่ว่า
อืมอืม
ไม่รู้ว่าจะ engineering อะไรแต่ว่าเราเลือกวิ
โอเค
เอ่อวิชาที่ น่าจะมีประโยชน์กับเรามากที่สุดค่ะแล้วเราชอบด้วยหนูก็เลยเลือกเป็น
อืม อืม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 
เคมีฟิสิกส์ math กับ further math ค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเหมือนเป็นโทนแบบ
engineering ใช่ค่ะ
engineering คลุม engineering ไปด้วยใช่ไหมครับอ๋อโอเคโอเคแล้วก็
ใช่
ช่วงซัมเมอร์เราจะมีหลายซัมเมอร์เนาะช่วงนั้นใช้เวลายังไงบ้าง
อืม
เราวางแผนล่วงหน้าว่าซัมเมอร์นี้จะทำอะไรซัมเมอร์นี้จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออก็ <laughs> หนึ่งก่อนอื่นเลยก็พักผ่อนค่ะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็หาหางานทำบ้างอะค่ะแบบให้ไปดูว่าแบบสิ่งเนี้ยเราชอบไหมหรือว่า
อ่าได้ได้ อืม อืมอืมอืม
ถ้าว่างๆก็ถึงหนูเป็นคนไม่ได้ชอบอ่านหนังสือขนาดนั้นแต่ก็ลองอ่านดูอะค่ะว่า
อืมอืม อืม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 
ในในเวลาเราไปอ่านสิ่งที่วิชาที่เราอยากเรียนอะค่ะ
อืม
เราสนใจมันไหมหรือว่าเราไม่ชอบด้านนี้
อืมอืมอืม อืมอืม
หนูอยากหนูคิดว่ามันเป็นเวลาที่ให้เราเรียนรู้กับตัวเองมากกว่าค่ะว่าเราชอบอะไรเราอยากทำอะไร
โอ้เหมือนศึกษาตัวเองนะเหมือนศึกษาตัวเองว่าเราแบบ
ใช่
born to be อะไรอะไรที่เราแบบ passion กับมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค เมื่อกี้ที่หนูพูดมาพี่พี่ชอบ concept นี้มากว่าแบบหนูรู้ตัวเองว่าหนูไม่ชอบอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นแล้วหนูเลือกหนังสืออ่านยังไง
เอ่ม ก็ไปคือแต่ละหนังสือก่อนที่ซื้อมันดูเนื้อหาคร่าวๆได้ใช่ไหมคะว่าเขาพูดถึงอะไรหนูก็เลยแบบอันนี้ซื้อออนไลน์เลยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
<laughs> ก็แบบไปดูว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยเราสนใจจริงๆลองเอามาอ่านสักเล่มหนึ่งซิเราจะสนใจอีกไหมพอเราเริ่มอ่านแล้วแบบเนี่ยแหละที่เราอยากเรียนก็คือรู้เลยว่า
อ๋อ อ่าฮะ
วิชานี้ค่ะ
โอเคเอาอันนี้ดี อันนี้ดี โอเค ซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับอะไรล่ะ เป็นข้อมูล เป็นวัตถุดิบเพื่อเราไปทำอะไรนะ personal statement ต่อด้วยใช่ไหมพี่จะโยงไปสู่คำถามถัดไปก็คือเรื่อง
ได้ด้วยค่ะใช่
personal statement
ใช่ค่ะ
เนาะ หนูเริ่มจำได้ไหมว่าเริ่มเขียน personal statement ประมาณ year ไหน
เออจริงๆแล้วคือถ้าเริ่มเขียนแบบเขียนเป็นเป็นรูปเป็นร่างก็
อืม
ช่วงซัมเมอร์ก่อนขึ้นเยียสิบสามเลยค่ะเพราะหนูรู้ตัวว่าอยากเรียนอะไรปลายเยียสิบสองใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็เริ่มเขียน
อืม ครับ เริ่มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค จะโยงมาสู่คำถามสำคัญก็คือ personal statement เนอะเพราะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการแบบ ยื่นเข้ามหาลัยในอังกฤษ หนูเอาสไตล์ของหนูเลย วิธีการเตรียมการเทคนิคการ สร้าง personal statement ของหนูขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงครับ
อ๋อคือถ้าเริ่มแรกเลยก็คือ เอาเขียนออกมาให้หมดก่อนค่ะว่าเราได้ไปทำอะไรมาบ้างแล้วก็
อือหือ อือหือ
ให้ให้เราเห็นว่าเราเรามีอะไรขาดเหลือไหมถ้าเราทำเรารู้สึกว่าเราทำไม่พอถ้าเริ่มเร็วเราก็จะดูเราจะ เออ spot ได้ว่าเออเราควรจะมีประสบการณ์เพิ่มกว่านี้นะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเรา reflect ตัวเองกลับมาจากนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะโดด แล้วก็เหมือนเวลาเขียนก็ลองคิดว่าตัวเองเป็นคนคนอ่านอะค่ะว่าแบบ
ดีมากอ่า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 
ใช่ค่ะหนูก็พยายามเพราะว่า เออสมมติว่าเราเขียนไปแล้วว่าเราทำอันนี้แต่เราเขียนไปแค่นั้นคนอ่านก็จะงงว่า
อืมอืมอืม
เราทำไปแค่นั้นเหรอเราได้แล้ว
เราเป็น admission
ใช่ค่ะ
ดูของเราเองด้วย
นิดหน่อย
อ่าดีดีดี
<laughs> เหมือนแบบลองคิดดูจากเอ่อ perspective เขาว่าเอ่อเด็กคนนี้เขาทำอันนี้มาแล้วเขาได้อะไรบ้างเขาทำนี้แล้วเขาสนใจอะไรเพิ่มขึ้นไหมอยากไปทำอะไรเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ โอเคโอ้ยดีดีไอเดียดีมาก หนูเริ่มประมาณช่วงไหนจำได้ไหม personal statement เริ่มทำมาจาก
เอ่ อ ถ้าเริ่มเขียนเป็นรูปเป็นร่างก็ตอนซัมเมอร์ก่อนขึ้นเยียสิบสามค่ะ
อืม ซัมเมอร์ก่อนขึ้น year สิบสามอ๋อโอเคแต่ว่านั่นคือเป็นรูปเป็นร่างแสดงว่าก่อนนั้นนั้นมีการเก็บ
ใช่ค่ะก็ มีการคิดไว้ในหัวว่าโอเคเราเอาอันนี้มาเขียนได้เราเอาอันนี้มาเขียนได้
อ๋อ
ค่อยๆแบบ collect แต่ว่าใช่ค่ะ
แสดงว่าหนูอาจจะแบบเหมือนมีเหมือนเป็นเป็นคลังหรือเป็น list ไว้อยู่แล้วใช่ไหมว่าทำอะไรมาบ้างแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะแค่เก็บไว้เฉยๆเราจะได้รู้ว่าเอ้ยอันนี้เราเอามาเขียนได้นะ
อืมอืมอืม อ๋อโอเคดีครับดีครับ ซึ่งถ้าสมัคร Oxford อย่างเงี้ยแสดงว่าต้องมี admission test ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ต้องสอบหลังเปิดเปิดเทอมยี่สิบสามมาสักเดือนสองเดือนก็ต้องสอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ของหนูต้องสอบตัวไหนนะที่ Matter
หนูสอบของ Oxford นะคะมันจะมีหลายตัวแล้วแต่ว่าเราเรียนวิชาอะไรหนูสอบอันที่ชื่อ แพท อะค่ะพี
อ๋อพี
เอ ทีใช่ค่ะ
เอ ที เนาะ โอเค เตรียมตัวยังไงครับ ใช้เทคนิคนิดนึงขอบสไตล์หนูเหมือนเดิมเอาสไตล์หนูแหละ
ก็ เทคนิค ได้ค่ะ คือ หนูคิดว่าสำหรับน้องๆแบบถ้าเราเจอครั้งแรกเราก็คงจะกลัวว่ามันต้องยากแน่ๆเลยเราต้องทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
หนูตอนเราก็จะตกใจนิดนึงแต่อยากให้แบบคิดไว้ก่อนว่าเขาตั้งใจทำมาให้ยากค่ะแบบให้เราคิดซะว่าเราเข้าไปแล้วเราแบบโชว์เขาว่าเราอะคิดได้ยังไงบ้างเรา
อืม อืม อืมอืมอืม
thought process ของเราเวลาเราเอ่อแก้คำถามมันเป็นยังไงแค่อยากทำให้เขาดูเขาก็จะดูจากตรงนั้นนะคะหนูว่า
อืมอืม อ๋อโอเคก็เตรียมตัวยังไงครับตอนนั้น
ก็ เอ่อหนูเตรียมตัว
จำได้ไหม
ก็ของหนูจะมี syllabus ให้ดูค่ะว่าเขาจะ test เรื่องอะไรบ้างเราก็ต้องไปอ่านมาก่อนแล้วก็ก็จะมี
อืม ครับ ครับ
past paper เราก็เริ่มทำด้วย
อืม
บางทีเราก็ต้องใช้ YouTube ด้วยเพราะว่าบางทีเขามี support อยู่ข้างนอกแบบเป็นวิธีแก้คำถามเราจะได้เห็นว่าอุ้ยเราคิดแบบนี้ได้ด้วยนะมันไม่ใช่วิธีเดียว
อืม อืมอืม
แล้วก็ฝึกทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อแบบเข้าใจว่าข้อสอบเขาต้องการให้เราคิดยังไงต้อง
อืม อืม ซึ่งมันคือกระบวนมันมี self-study อย่างนั้นด้วยใช่ไหมที่ต้องแบบ
เยอะค่ะใช่
ไม่ว่าจาก YouTube จากอินเทอร์เน็ตจากอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่หนูพูดดีมากก็คือว่าวันสอบจริงก็คือโชว์ thought process ของเราไปให้แบบดีที่สุดใช่ป่ะ
ใช่
โอเคดีครับทีนี้พอเราอ่ะ personal statement เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ admission test เรียบร้อยกระบวนการถัดไปที่ Oxford มีแน่ๆก็คือ interview ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคของหนู interview ยังไงครับบินไปที่นั่นหรือว่าเป็นออนไลน์ครับ
อ๋อเป็นออนไลน์ค่ะ
เป็นออนไลน์เนาะ
ใช่
โอเคตอนนั้นเป็นไงตื่นเต้นไหมก่อน interview
ตื่นเต้นค่ะแอบกลัวเขานิดนึงว่าเขาจะคิดยังไงเกี่ยวกับเราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูว่าเด็กๆหลายคนน่าจะคิดอย่างนั้น
ใช่ป่ะ แล้วบรรยากาศของจริงเป็นยังไง
อ๋อจริงก็
เอาภาพรวมก่อน
เออเราก็จะแบบ
ดีกว่าที่คิดหรือว่าน่ากลัวกว่าที่คิด
<laughs> เออทั้งคู่ค่ะคือแบบเขาต้องการที่จะคุยกับเราเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบพูดให้พูดกับเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็จะน่ากลัวตรงที่ว่ามันเป็น
อืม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  อืม
academic environment ถึงแม้จะแบบเป็นออนไลน์ก็ตามอะค่ะ
เขาคนเดียวปะเขาหนึ่งเราหนึ่งหรือว่าเขาหลายคน
เออของหนูได้สองคนค่ะแบบ
อ๋อเขาสองคนพร้อมกันเลยแล้วหนูคนเดียวใช่ปะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลักษณะการพูดคุยก็จะเป็นแนว academic เหรอใช่ปะ
เออเขาก็จะเริ่มจากที่ว่าเอออยากเรียนคอร์สนี้ทำไม อันนี้มีทุก
อืม
interview ทุกน่าจะทุกมหาลัยเลยค่ะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ personal statement เขาน่าจะอยากถามว่าแบบเออสิ่งที่เราเขียนลงไปอ่ะเขาแค่อยาก make sure เฉยๆว่าเรารู้นะว่าเราเราเราเข้ามาทำอะไร
อืม
เรารู้จริงนะที่เราเขียนมาเราไม่ได้ไปลอกอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ๋อรู้จริงใช่ไหมที่เขียนมาทำจริงใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ก็คงแค่อยากคุยด้วยเฉยๆค่ะ แล้วก็
อืมอืมอืม
มีแน่นอนก็คือพวก academic คำถาม academic ที่อยากเขาอยากให้เราคิดอะค่ะแบบพวก thinking question เขาจะได้เห็นว่าเอ้ยเด็กคนนี้เขาคิดได้ไหมเขาสอนได้ไหมเราฟังเขาไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ พี่คำนี้พี่ได้ยินบ่อยในช่วงปีสองปีเนี้ยคือคำว่าสอนได้ไหมเนี่ย teachable เนี่ย
อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งเออมันเป็นคำที่น่าสนใจนะว่าเออพี่ที่ยิน admission พูดถึงคำนี้บ่อยมากเลยเออเออ
ค่ะ
เออใช่ใช่เห็นหนูพูดมาพอดีน่าสนใจ
ใช่ ค่ะ
จริงๆอยากรู้จากไอเดียหนูด้วยแหละว่าแบบ teachable อะที่ว่าสอนได้ไหมอะสำหรับหนูคือยังไงเหรอ
อันนี้หนูคิดว่าแบบต้องเข้าไป interview ใช่ไหมคะ
อืม
คือมันจะมีคำถามที่เราไม่มีทางแบบรู้คำตอบตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าถ้าเราติดเขาก็บางทีเขาก็จะแนะเราอะค่ะว่าแบบเออลองคิดด้านนี้ดูซิจะเป็นยังไงแบบเราก็ควรจะฟังเขาฟัง
อืม อ๋อ
feedback เขาถ้าเราฟัง feedback เขาแล้วเราก็
อืมอืม
คิดแล้วเราก็พยายามตอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีมันก็จะไปในคำตอบที่ถูกแล้วเขาก็จะเห็นว่าแบบ
อ๋อ
เขาสอนเราได้หรือไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคำตอบที่ถูกเขาก็จะเห็นว่าเอ้ยเขาสอนเด็กคนนี้ให้คิดในวิธีที่ถูกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ ก็เหมือนแบบ
แบบ
เป็นกระบวนการว่าถ้าเราทำงานร่วมกันในฐานะของ ครูและนักเรียนมันจะเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แสดงว่าคำถามลักษณะคำถามคือ อะไรล่ะเตรียมใจไว้เถอะยังไงก็ยากยังไงก็ตอบไม่ได้แต่ว่ากระบวนการ ในการที่จะ communicate กับเขามากกว่าว่าจะมีแบบสำคัญกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าแบบให้คิดออกมาเป็นคำพูดอะค่ะให้เขาได้ยินว่าแบบเราคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออประเด็นนี้ดีอ๋อโอเค ไม่ใช่เงียบเฉยๆอะไรเงี้ยแบบพยายามอะไรพูดออกมาสื่อสารอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะบางทีเราอาจจะแบบเอองงแล้วเงียบไปบ้างซึ่งหนูก็เหมือนกันค่ะแต่แบบ
อืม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 
อย่าอย่าเพิ่งยอมแพ้อะค่ะถ้าเขาเห็นว่าเราพยายามที่จะ หาคำตอบมาให้ได้เขาก็ไม่ว่าอะไรเลยค่ะ
อืมโอเคดีครับทีนี้ เอ่อ ตอน interview เนาะตอน interview เรียบร้อยคิดว่าตอนนั้นทำได้โอเค
ตอนนั้น กลัวมากเลยค่ะเพราะว่า <laughs> แบบกว่าจะได้คำตอบแบบเราก็งงในใน interview เราก็มีแอบงงแอบ
อ๋ออืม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 
ตกกลัวนิดนึงแต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็โอเคเราทำดีที่สุดแล้วถ้าเขาชอบเราเราก็เข้าไปเรียนหรือถ้าเขาคิดว่าเราไม่เหมาะเราก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืมดีจ้ะ หนูบอกว่าหนูเลือก college หนูเลือก college ไปเลยใช่ป่ะว่าคือเซนต์แอนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือก college นี้
อ่าค่ะก็จริงๆแล้วสำหรับ material
วิธีการเลือกอ่าฮะ
จาก Material Science มันก็อาจจะ option ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ
แต่ว่าหนูหนูเลือกตามที่ว่าเอ่อความ friendly ของ college แล้วแบบ
อืม
location ของ college แล้วว่า
ครับ
เราชอบ college เลยไหมคะแบบบางทีเราดูแบบภาพเลยก็ได้ค่ะว่า
อืมอืมอืม
เราชอบ campus มันไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าเลือกที่ที่เรารู้สึกว่าไปแล้วเราน่าจะมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ โอเคดีครับ โอเคทีนี้เขาก็ตอบรับกลับมานานไหมกว่ากว่า offer จะจะมา
เออ เราส่งแอปพลิเคชันไปช่วง October ใช่ไหมคะ
ใช่ interview ช่วงไหนนะ
แล้ว interview ช่วงถ้าหนูจำไม่ผิดช่วง December ค่ะ
โอเค interview December เนาะ
ใช่ค่ะแล้ว
แล้ว offer ล่ะ
offer ได้แบบเอ่อช่วงต้น January อะค่ะ
ต้นใจโอ๊ยแป๊บเดียวเอง
กลางๆต้นๆใช่ค่ะ
โอเค offer ก็มาเนาะตอน offer มาก็ไงดีใจ
ก็ดีใจตกใจพร้อมกันค่ะ
อ๋อโอเคแต่เราก็ต้องแบบเป็น conditional เนาะเราต้องรู้ตัวแล้วว่าสุดท้ายต้องสอบให้ได้ตามนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็มาสู่เรื่อง A level บ้างแล้ว ตอนนั้นเตรียมตัวยังไงครับ
ตอนสอบเหรอคะ
ช่วง A level ใช่ใช่
อื
ตลอดทางเลยก็ได้แล้วพี่จะพูดว่าเทคนิคส่วนตัวของหนูในการแบบเตรียม
ม
A level
อืม
ช่วงสอบด้วยก็ได้ช่วงเรียนด้วยก็ได้
และช่วงเรียนก็คือ <laughs> หนูเน้นตั้งใจเรียนในห้องอะค่ะแบบอืม
อืมอืมอืม
ให้เรารู้ว่าเราเรียนอะไรอยู่แล้วก็ทำให้ทันสิ่งที่ครูสอนมีการบ้านอะไรก็ทำให้ทันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีคำถามอะไรก็
ครับ อืม
ถามครูเลยค่ะหรือว่าแบบช่วงสอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราทำ past paper เราจะมีคำถามเยอะใช่ไหมคะทำไมข้อนี้ตอบอย่างนี้ทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้
ใช่ ใช่
หนูแนะนำให้แบบถามครูเลยค่ะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเห็นภาพว่าเอ้ยเราควรจะคิดแบบนี้นะเราควรจะตอบแบบนี้เราจะเข้าใจมันมากขึ้นนะคะ
อืมอืม ครับ ครับอ๋อพี่เข้าใจถูกไหมว่ามันก็เหมือนกับว่า progress ของหนูก็คือจะต้องไปกับโรงเรียนแบบไปพร้อมกันเลยคือแบบว่า
ด้วย
ไม่ใช่แบบว่ารอไว้ก่อนแล้วไปเร่งตอนท้ายมันก็จะเหนื่อยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปพร้อมกับโรงเรียนเลยเนาะอ๋อดีดีดีโอเคครับ
ใช่
งั้นช่วงใกล้สอบก็อาจจะไม่เหนื่อยมากเพราะว่าเราเราตั้งใจมาตลอดอยู่แล้วอย่างนั้นใช่ป่ะ
หนูว่าก็อาจจะเหนื่อยบ้างนะคะเพราะว่าแบบ
อือหือ
คอนเทนต์มันเยอะค่ะแล้วเราต้องทบทวนตั้งแต่เริ่มแบบหนูเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเหนื่อยค่ะ
อือหือ อ๋อ โอเคโอเคคำถามสุดท้าย
หนูก็ ค่ะ
เอ่อ อยากให้น้องพริม แนะนำแล้วก็ให้กำลังใจรุ่นน้องที่มีความใฝ่ฝันเนี่ยอยากจะเรียนให้เดียวแบบน้องพิมพ์หรือว่าค้นหาตัวเองเจอว่าเนี่ยอยากเรียนสิ่งนี้และได้ไปเรียนในที่ที่แบบดีๆอย่างหนู อยากให้กำลังใจหน่อย แนะนำด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เชิญจ้ะ
ก็คืออย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ค่ะแบบกลัวได้แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราลองได้เราก็ควรจะ plan ไว้ด้วยว่าถ้าเราลองแล้วเราก็ควรจะมีสำรองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้มั่นใจได้ว่าว่าเราทำไปแล้วเราก็ยังมีมหาลัยให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากให้ open mind ไว้ให้ให้รู้ว่าตัวเองอยากทำแบบไหนตัวเองชอบแบบไหน แล้วก็ พยายามทำตามที่ตัวเองมีความสุขค่ะใช่แล้วก็ balance ให้ดีด้วยว่าเออพักผ่อนด้วยใช้เวลาอยู่กับครอบครัวด้วยแล้วก็อ่านหนังสือด้วยค่ะ
โอเคครับถ้างั้นก็วันนี้ ต้องขอบคุณน้องพิมพ์มากที่เสียสละเวลามาแชร์นะครับเทคนิคในการค้นหาตัวเองในการค้นหาคอร์สที่ใช่แล้วก็วิธีในการ ไปสู่จุดที่แบบตัวเองใฝ่ฝันนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับรุ่นน้องทุกคนนะครับเดี๋ยวในวิดีโอหน้าเราจะเชิญน้องคนไหนมาต่อก็ติดตามกันสำหรับครั้งนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องพิมพ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ